อืมรู้แล้ว อืม เรียบร้อย
ดีมากมีอาเก่งมาก
เย้ ฮะ
ฉันจะทำให้ง่ายกว่า
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ว่าแต่ใครอยากเป็นประธานนักเรียนบ้าง
หนูค่ะหนู
ให้ตายสิ มีใครอีกไหม โอเคงั้นเลิกเรียนได้
อ๋อแล้วการบ้านล่ะคะ
หืม ฉันจะไม่เลือกเธอเด็ดขาด โอ้ย
นายได้เอฟอีกแล้ว
หาจริงเหรอฉันตรวจเป็นร้อยรอบเลยนะ
โอ้
อ่า
โอ้
อืม หนึ่งคูณศูนย์แล้วหารด้วยหนึ่งได้เท่าไหร่
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็ศูนย์ไง ไปห้องสมุดกันเถอะ
ไปไปกัน
แต่ว่าฉันรู้คำตอบนะ
เฮ้ยไม่ว่ายังไงฉันจะต้องเป็นประธานนักเรียนให้ได้
ฉันก็เหมือนกัน
Vote for me and you'll have healthy food. Vote for me, I'll give you chocolate that tastes good and it helps your brain work through the day. Yeah. Vote for me and you'll have laptops with joysticks to play. Vote for me and with your laptops you'll be studying all day. Vote for me, vote for me, vote for me. We, we will cancel, we'll cancel be no more gym.
อะไรเนี่ย
ฉันจะต้องได้เป็นประธานนักเรียน ฮึม
อะไร
อืม
โอ้โกโกโนสวยดีนี่
โอ้ <laughs> ฉันจะเลือกให้เธอนะ
ขอบใจจ้ะ
อืม
อืมอืม เออเออ
นั่นใครอ่ะ
แม่ฉันเอง
โอ้
แต่แม่คะ
แต่มันดีต่อระบบอาหารย่อยนะลูกอ่า
อี แหวะ
อืมไม่นะทานนี้ดีกว่านะ
โห โอเค
ไม่เออ อืม ฮะ ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเด็กๆ พวกเธอมีเวลา สิบห้า นาทีในการทำข้อสอบโหเดี๋ยวครูมานะเฮ้อ
ช่วยเราด้วย หืมหืม
หนึ่งคนต่อหนึ่งโหวต
ใช่
แล้วข้อสอบฉันล่ะหืม
แต่ฉันไม่มีดินสอแล้วว่ะ
ฉันก็ไม่มี
Oh,
โอ้
โอ้โทษที
Yeah, girl, what you up to? You can beat me, you can hit me, I see you through. Yeah.
ทำอะไรของพวกเธอ นี่ตั้งใจไปถ่ายรูปสภาพแบบนี้หรอ
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปเหรอ
ฮะทำไงดี
ฉันมีเครื่องสำอาง
ฮะ
ฮะ
อ่า
ฮ่า เฮ้
เฮ้
ฮ่าทีนี้มาใส่อะไรเลิศๆกันเถอะ
ใช่
ว้าว
ฉันว่าเราพร้อมแล้วล่ะ
ใช่
ฮะ อืม
<gasps> ว้าว
ว้าว
ดูดีมากเลย
ใช่
สามสิบห้า แล้วเธอได้เท่าไหร่ล่ะ
สามสิบสาม
เดาซิว่าใครจะชนะ <gasps> หืม อืม โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
นี่คิดจริงๆเหรอว่าเธอจะชนะ
ก็ฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์นี่ ดูนะ หืม ฉันป๊อปมากเธอเห็นยัง
เฮ้ยไม่ใช่ของเธอนะของนอร่าตั้งหาก
เอาจริงดิเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเลยเหรอเนี่ย
ก็อาจจะนะ ครูเคิร์ตคะหนูอยากเป็นประธานนักเรียนด้วย
ดีมากนอร่าว่าแต่ปีนี้พวกครูก็มีสิทธิ์เลือกด้วยนะ
ครูเคิร์ตคะหนูนวดให้นะคะ
กาแฟด้วยไหมคะครู
หมอหน่อยไหมคะครู
หนาวไหมคะ
เดี๋ยวหนูทำความสะอาดให้ค่ะ นี่ค่ะคุณครูเคิร์ตหืม
เธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆนอร่า
แน่นอนค่ะ พรุ่งนี้จะเลือกประธานนักเรียนแล้วเราจะต้อง popular ให้ได้
อืม popular หรอฉันมีไอเดียแล้ว อืม โอเคสาวป๊อปต้องรู้จักแฟชั่น เออ
เออไม่อ่ะ พวกเขาต้องมีช่อง YouTube ด้วย
มาทำ vlog กันเถอะ
เอาสิ ไงทุกคนวันนี้เราจะมาลองอาหารในโรงอาหารกัน
หา
เธอรู้หรือเปล่าว่าฟาสต์ฟู้ดทำให้เป็นสิวได้นะ
บางทีนี่อาจจะไม่ใช่ทางของเรา
นั่นสิ
ไม่ได้เรื่องให้ฉันโชว์ให้ดูนะ
โอ้
ช่างเถอะ
ฮะ
ได้เวลาเรียนวิชาเคมีแล้ว
โอ้ใช่
มาทำกัน ทดลองกันเถอะ
ใช่ โอ้ว้าว
ว้าวงั้นมาผสมมันทั้งหมดกันเถอะ
ใช่ใช่เอาเลย โอ้เจ๋งมากเลย โว้ว การอภิปรายล่ะ และทุกคนก็จะได้กินพิซซ่าทุกวันศุกร์ เย้
พิซซ่า สวัสดีทุกคนขอต้อนรับประธานนักเรียนคนใหม่ของเรา นอร่า
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะนอร่า
มา
โอ้เฮ้ย
พวกเรามีอะไรจะพูดเหมือนกัน
ตำแหน่งควรเป็นของฉัน
หรือไม่ก็ฉัน
หืมอ่าฉันจะได้ไปโรงเรียนเป็นคนแรกอีกแล้ว
เธอสายนะ
เอาล่ะพวกเธอ ฉันจะให้พวกเธอเป็นรองประธานนะ อืม
โอ
เอาล่ะ
้
มาตั้งเป้าหมายใหม่กันเถอะ
ใช่เลย
โอ้ เกือบลืมไป พวกคุณอยากเป็นประธานนักเรียนกันไหมคะ บอกในคอมเมนต์นะ บาย